ใช้คันเร่งโหดมากครับ งวดที่ผ่านมาคันเร่งค้างครับติดครับ ไก่ล้างให้แล้ว
เมื่อกี้มันตะคุบกระโดดตะคุบโจอ่ะ โจลอยมานี่นะ เฮ้ยโจ โจไปเอาลงเร็ว
แบงค์ครับ
เดี๋ยวโจมเป็นร้อย เฮ้ยนั่นนั่นมันตะคุบโจโจโจกลับมาโจกลับมาเร็วโจเร็วเร็วเร็ว มันมองหาโจใหญ่เลยแล้วมันก็เตรียมตะคุบโจด้วย พอเปิดมันกระโดดมาจะช่วยโจบอกให้โจลงมาอันนี้ห่วงโจกลัวโจเป็นอะไรครับดูดิ เนี่ยอุ้ยทุกคน
ชมกันครับชมกัน
สุก้าออกมา
อ๋อตัดไปครับ
เนี่ยเนี่ยโจลงออกมาโจโจเป็นรอยเล็บมันคมเร็วลูกเร็ว อุ้ย โจเป็นรอยแล้ว
ทำไมเสียงมันเลยครับพี่ ทำไมเสียงมัน
โจเป็นรอยลูกมา
ไม่ติดอะไรอ่ะ
จี๊บจี๊บจี๊บ
อ๋อ
เฮ้อ
เอ๊ะไปไปเลย
เอามาเอาเร็วมาเอาโจเร็วมาเอาน้องสุก้าออกแล้ว
ชูก้าตะกบดีนะ
ไปไปเลย
มามาเดี๋ยวดูดูไปลูกไป ไปลูก
อะไรมีปัญหาอะไรจอแล้ว
ตะคุบกลัวพี่โจเป็นไร เอาโจไป
มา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 
อ๋อ นึกว่าพี่โจจะกระโดดบอกให้พี่โจลงมา
เฮ้ย มันรัก เฮ้ยมันรักโจ
หนาว
มันวิ่งหนี
ไป ชูก้า
จะให้เอาที่นี้ได้ที่ยี่สิบนะพี่
ชูก้า
เหนื่อยแล้ว
สวัสดีครับไปแล้ว
ทำไมเหรอ?